วันที่สี่ติดตามจะไปส่งจะมากระปุกจะกระโคกกระข้อ
เป็นกำลังให้เรา
กระตาเล่หนึ่งหาสิบพันเพจสามมือบนสามมือบนกระตาเล่นะ
เอา กินยังไม่ได้กินได้แต่ขนม
ไปผ่าท้องว่าบ่ผ่าเขาว่าท้องมีเมื่อก่อนเขาว่าจะมาใหม่สามเดือนมันไม่ออก
ผิวงามผิวเกลี้ยง
มันนี่มักไม่มักต่อคอยกินหมดสารพัดอย่าง
อ๋อ
ไปเจ็บเดือนกินหมดทุกอย่าง
ผิวใส
บริกินแต่เหล้าแต่เบียร์เท่านั้น
อืมดีแล้ว
เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง
กินหลายสมบูรณ์ ผู้นี้กินแต่กบ
อันนี้ก็แม่น ลูกเจ้าเป็นบ่ป่าโถ
ผู้นี้กินแต่กบกับเขียดผู้ใหญ่นี่ โทกตะกี้บ่ได้มีหยังบ่มีเฮือนอยู่
มีลูกมีลูกอะไรยังงามเลยเนาะ
มีแต่คอกงัว
อ๋อ เขาคิดว่าลูกผู้แรกเลยนี่ค่ะ
เด้เนี่ยผู้นึงก็สิบสี่แล้วสิบห้า
จนใหญ่เนาะจะเป็นสาว
เกิดเป็นลูกตัวจะโซหาปีนี่ตอนนี้ก็สิสี่สิบมาจากสิบแปดเลย
ผู้นี้คือดารานี่
มีพระองค์คอยดู
ซักยา ขายยาคุมนี่ไปเสียงานนี่ลูกนี่นี่
ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลัง
กินแต่จะไปขายยาขายยาปลอมปลอม
สุข